สวัสดีครับ นี่เป็นคำถามที่หนักอึ้งและอยู่ในใจของคนมากมายในสังคมไทย โดยเฉพาะในยุคนี้ที่เราเพิ่งผ่านพ้นการปรับฐานค่าแรงครั้งใหม่มาเมื่อต้นปี 2025 นี้ ถ้าจะให้ผมนั่งเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ลองมาจินตนาการภาพตามไปพร้อมกันนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้คือปลายปี 2025 แล้ว เสียงที่เราได้ยินกันมาตลอดทั้งปี 2024 เรื่องการปรับค่าแรงขั้นต่ำก็ได้เกิดขึ้นจริง เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2025 ที่ผ่านมา แต่ภาพที่หลายคนวาดไว้ว่าเราจะได้ 400 บาทเท่ากันทั่วประเทศ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นในความเป็นจริงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการปรับแบบขั้นบันไดที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ อย่างในกรุงเทพและปริมณฑลบางส่วน เช่น นนทบุรี ปทุมธานี ค่าแรงขั้นต่ำขยับมาอยู่ที่ประมาณวันละ 363 บาท ขณะที่บางจังหวัดในพื้นที่การท่องเที่ยวสำคัญๆ อย่างภูเก็ต หรือบางเขตในกรุงเทพเช่น ปทุมวันหรือวัฒนา ที่มีธุรกิจโรงแรมหรูๆ พนักงานในกลุ่มนั้นอาจจะได้ 400 บาทจริง ๆ แต่นั่นไม่ใช่คนส่วนใหญ่ครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในภาคบริการท่องเที่ยวเฉพาะจุดนั้น ยังคงได้ที่อัตราที่ต่ำกว่านั้น ในต่างจังหวัดบางพื้นที่อาจจะยังอยู่ที่ประมาณ 330 ถึง 350 บาทเท่านั้น ทีนี้เรามาลองคำนวณกันแบบจริงจังนะครับ สมมุติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานในกรุงเทพ ได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ 363 บาทต่อวัน ถ้าทำงาน 30 วันไม่หยุดเลย ซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับ เราจะมีรายได้ 18,990 บาทต่อเดือน แต่ในโลกความเป็นจริงครับ คนส่วนใหญ่ทำงานสัปดาห์ละ 6 วัน หยุด 1 วัน หรือทำงาน 5 วันหยุด 2 วัน ตีกลมๆว่าเราได้ทำงาน 26 วันต่อเดือน นั่นคือ 363 บาท คูณ 26 วัน จะได้รายได้ 9,438 บาทต่อเดือน คำถามแรกคือ ยังสามารถใช้ชีวิตได้ไหม คำตอบสั้นๆ ที่เจ็บปวดคือ ได้ครับ แต่เป็นแค่การประทังชีวิต ไม่ใช่การใช้ชีวิตครับ เรามาดูการใช้ชีวิตที่ว่านี้กันครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง สมมุติเราชื่อมีนาก็แล้วกัน มีนาได้เงินเดือน 9,438 บาท ก้อนแรกที่ต้องหายไปทันทีคือค่าที่พักอาศัย ในกรุงเทพปี 2025 นี้ การจะหาหอพักที่พออยู่ได้และปลอดภัยในระดับหนึ่ง ราคาก็ปาเข้าไป 3,000 ถึง 3,500 บาทแล้ว นี่คือห้องพัดลมเล็กๆ ที่อาจจะต้องแชร์ห้องน้ำหรือถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ห้องน้ำในตัว แต่ก็ต้องอยู่ในซอยลึกมากๆ ตอนนี้เงินในมือมีนะเหลือประมาณ 6,000 บาทครับ ก้อนที่ 2 ที่ต้องจ่ายคือค่าเดินทาง หอพักราคาถูกย่อมอยู่ไกลจากที่ทำงาน มีนะอาจจะต้องนั่งรถเมล์ต่อรถตู้ หรือถ้าโชคดีหน่อย ก็อาจจะอยู่ใกล้เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีต่างๆ ที่เพิ่งเปิดใหม่ แต่ค่าเดินทางสาธารณะแม้จะมีนโยบายช่วยบ้าง แต่ก็ยังเป็นภาระหนัก ตีไปเลยว่าวันละ 80 ถึง 100 บาท เดือนหนึ่งก็ประมาณ 2,400 ถึง 3,000 บาท ตอนนี้เงินมีนาเหลือเพียง 3,000 บาทโดยประมาณ
ก้อนที่ 3 คือค่ากิน 3,000 บาทสำหรับ 30 วัน หมายความว่ามีนามีงบสำหรับค่าอาหารและเครื่องดื่มวันละ 100 บาทเท่านั้นเองครับ 100 บาทในกรุงเทพปี 2025 ต้องใช้สำหรับ 3 มื้อ มื้อเช้าอาจจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง 20 บาท มื้อกลางวันข้าวแกงวันหนึ่งอย่าง 40 บาท มื้อเย็นอาจจะต้องเป็นมาม่าหรือซื้อกับข้าวถุง 40 บาท กลับมากินกับข้าวที่หุงเองที่หอพัก คำถามคือ แล้วกาแฟ ชานมไข่มุก หรือการไปสังสรรค์กับเพื่อนล่ะ คำตอบคือ ลืมไปได้เลยครับ มันคือความฟุ่มเฟือยที่แตะต้องไม่ได้ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตมือถือ สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก เงิน 3,000 บาทที่เหลือไว้ค่ากิน มันต้องถูกเจียดมาจ่ายเรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำ ความเป็นจริงคือมีนาอาจจะต้องลดค่าเดินทางโดยการตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อเดิน หรือเลือกนั่งรถเมล์ร้อนที่ใช้เวลานานขึ้น และต้องทำอาหารกินเองทุกมื้อ เพื่อบีบงบค่ากินให้เหลือมื้อละ 20-25 บาทให้ได้ ดังนั้นการใช้ชีวิตด้วยรายได้ขั้นต่ำในปี 2025 คือชีวิตที่ไม่มีกันชนครับ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินสำหรับความบันเทิง ไม่มีเงินสำหรับการพัฒนาตนเอง เช่น ซื้อหนังสือหรือลงคอร์สเรียน และที่น่ากลัวที่สุดคือ ห้ามป่วย ห้ามเกิดเหตุฉุกเฉิน เพราะถ้าวันหนึ่งมีนาเกิดอุบัติเหตุ หรือต้องใช้เงินด่วน นั่นหมายถึงการเป็นหนี้ทันที และมันก็คือจุดเริ่มต้นของวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้น ทีนี้คำถามต่อมาคือ ควรหารายได้เพิ่มจากทางไหน นี่คือทางรอดเดียวของคนอย่างมีนาครับ และคนไทยในยุคปี 2025 นี้ เก่งเรื่องนี้มาก เราไม่ได้มีอาชีพเดียวอีกต่อไปแล้ว หลังเลิกงานประจำ 8 ชั่วโมง มีนาอาจจะต้องสวมหมวกอีกใบทันที ทางเลือกแรกที่ฮิตที่สุดคือเศรษฐกิจแพลตฟอร์มหรือ Gig Economy ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เธอก็อาจจะไปสมัครเป็นไรเดอร์ส่งอาหารในช่วงเย็น วิ่งสัก 2-3 ชั่วโมงหลังเลิกงาน อาจจะได้เงินเพิ่มวันละ 100-200 บาท แต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยล้า ความเสี่ยงบนท้องถนน และค่าเสื่อมของรถ ทางเลือกที่ 2 คือการค้าออนไลน์ครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนทำมากที่สุดในปีนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการรับของมาขาย การทำขนมขายถ้ามีทักษะ หรือแม้แต่การไลฟ์ขายของใน TikTok หรือ Shopee มีนาอาจจะใช้เวลาตอนกลางคืน แพ็คของที่สั่งมาจากจีน หรือขนมที่เธอทำในวันหยุด แล้วตื่นเช้าไปส่งก่อนไปทำงานประจำ มันคือการเอาเวลาพักผ่อนทั้งหมดมาแลกเป็นเงิน ทางเลือกที่ 3 คือการขายทักษะ ถ้ามีนามีทักษะบางอย่าง เช่น พูดภาษาอังกฤษได้ เขียนบทความได้ หรือทำกราฟิกเป็น เธอก็อาจจะรับงานฟรีแลนซ์ออนไลน์ทำตอนกลางคืนหรือวันเสาร์อาทิตย์ นี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างรายได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีทักษะพร้อมใช้เหล่านี้ ดังนั้นชีวิตของคนรายได้ขั้นต่ำจึงไม่ใช่การทำงาน 8 ชั่วโมง แต่เป็นการทำงาน 10 ถึง 12 ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นทุกวัน ไม่มีวันหยุดพักผ่อนที่แท้จริง คำถามสุดท้ายคือ อนาคตรายได้และรายจ่ายจะเพิ่มขึ้นไหม นี่คือส่วนที่น่ากังวลที่สุดครับ เรามาดูที่รายจ่ายก่อนครับ มันเพิ่มขึ้นแน่นอน และเพิ่มขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อ แม้ว่าตัวเลขทางการจะบอกว่าเงินเฟ้อต่ำแค่ 1-2% แต่ในความเป็นจริง เงินเฟ้อที่เรารู้สึกหรือ perceived inflation มันสูงกว่านั้นมากครับ ราคาข้าวแกงที่เคย 40 บาท วันนี้อาจจะ 45 หรือ 50 บาท ค่าพลังงาน ค่าก๊าซหุงต้ม ค่าเดินทาง มันมีแต่จะขยับขึ้น ไม่มีทางลดลง ข้อมูลจากหลายสถาบันวิจัยในปี 2025 นี้ ก็ชี้ชัดว่า ค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนมันเติบโตเร็วกว่ารายได้มาสักพักแล้ว และคนก็เริ่มลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง เช่น การกินข้าวนอกบ้าน หรือการซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ส่วนรายได้ครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ รัฐบาลย่อมต้องมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำอีกในอนาคต อาจจะในปี 2026 หรือ 2027 เพราะแรงกดดันทางการเมืองและสังคมมันสูง แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นไม่ทันรายจ่ายครับ สมมุติว่าปีหน้าค่าแรงอาจจะขยับขึ้นอีก 3-5% แต่ค่าครองชีพที่แท้จริงอาจจะพุ่งไปแล้ว 5-6% ช่องว่างระหว่างสิ่งที่หาได้กับสิ่งที่ต้องจ่าย มันจึงกว้างขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้ในภาพใหญ่ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบ ในอนาคตข้างหน้า แรงงานจะขาดแคลนมากขึ้น ซึ่งตามทฤษฎีมันควรจะผลักให้ค่าแรงสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็อาจจะเจอปัญหาผลิตภาพหรือ productivity ที่ต่ำลง ซึ่งทำให้นายจ้างไม่สามารถจ่ายค่าแรงแพงๆ ได้ ดังนั้นอนาคตของคนอย่างมีนา จึงเป็นการวิ่งแข่งที่ไม่มีเส้นชัยครับ เธอต้องวิ่งให้เร็วขึ้นทุกปี คือการหาอาชีพเสริมและพัฒนาทักษะ เพื่อที่จะอยู่ที่เดิม คือการมีชีวิตรอดไปวันๆ ครับ ถ้าจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ การใช้ชีวิตด้วยรายได้ขั้นต่ำในปี 2025 คือการฝึกวินัยขั้นสุดครับ มันคือการปฏิเสธความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน มันคือการเสียสละเวลาพักผ่อนเพื่อแลกกับความอยู่รอด มันเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตอยู่ แต่เป็นไปได้ยากที่จะเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ทางออกเดียวที่พอจะมองเห็น ไม่ใช่การรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลในการปรับค่าแรงเพียงอย่างเดียว แต่คือการดิ้นรนอย่างหนักเพื่อ upskill หรือ reskill พัฒนาตนเองให้ก้าวข้ามจากแรงงานขั้นต่ำไปสู่แรงงานมีทักษะให้ได้ เพื่อที่จะหนีออกจากกับดักรายได้ 9,000 ถึง 10,000 บาทนี้ และนั่นคือการต่อสู้ที่เหนื่อย และโดดเดี่ยวที่สุดของกลุ่มนี้ในสังคมไทยครับ